สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เรื่องราวของการก้าวข้ามอาเซียนนะ ผมยังคิดว่าเรายังอยู่ในความมืดกันทั้งประเทศอยู่นะครับ คุณจะไปก้าวอะไรครับข้ามอาเซียน ในเมื่อ ranking ฟีฟ่าคุณอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกแล้ว คุณไม่แหกตาดูเหรอครับว่าเราอยู่ที่อันดับ สิบหก ของเอเชีย ใน สี่สิบเจ็ด ชาตินะ เราอยู่อันดับที่ สิบหก มีชาติไหนในอาเซียนมีอันดับสูงเท่าเรา หรือคุณจะไปแหกตาดูแต่ได้แชมป์ซีเกมหรือแชมป์ เอ เอฟ เอฟ อยู่หรือเปล่านะครับ นั่นมันเป็นความสิ้นคิดเพราะที่นั่นมันทีมเยาวชน เราก้าวข้ามอาเซียนมาตั้งนานแล้วครับ เราทิ้งห่างประเทศในอาเซียนของเรามาในระดับ ranking ฟีฟ่าอิชิพาทีมชาติไทยเราก้าวมาแล้วครับ คุณจะไปวัดในเรื่องซีเกมเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกเกมเนี่ยทำซากอะไรล่ะครับ ในเมื่อทัวร์นาเมนต์เหล่านั้นมันเป็นทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นของเยาวชนเขาอะมันเป็นเรื่องที่คุณเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ โครงสร้างของฟุตบอลทีมชาติที่จะนำไปพาไปสู่เอเชีย เพราะคุณกำลังเอาทีมอาชีพไปปะปนกับทีมสมัครเล่น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคุณไม่รู้จัก core mentality ฟุตบอลของญี่ปุ่นนั่นเอง core mentality เนี่ยเขาแยกชัดเจนครับ ระหว่างทีมชาติชุดใหญ่ ชุดใหญ่ที่เรียกว่าทีมโปรคำว่าโปรก็มาจากคำว่า professional หรือคำว่าอาชีพ เขาต่อสู้กันในเวทีใหญ่นะครับ เพื่อนะครับอันดับโลก และอันดับโลกของเราทิ้งห่างทีมชาติในย่านอาเซียนของเราไปหลายขุมแล้ว และถ้ารักษาไม่ดีมันจะร่วงภายในปีหน้าเนี่ย เพราะความไม่รู้เรื่อง เราข้ามอาเซียนมานานแล้วครับ แต่ไอ้ที่เราไม่ได้ไปเอเชียนเกมหรือเราแพ้ในซีเกมนะครับไปเอเชียนเกมไม่สำเร็จ ไอ้ที่ว่าต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับอาเซียนของเราไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ เอฟ ซีเกมเนี่ย มันเป็นเรื่องของทีมเยาวชนครับ มันเป็นเรื่องของทีมสมัครเล่นทั้งนั้นครับ มันเป็นเรื่องของทีมสมัครเล่น ทุกวันนี้คุณตั้งหน้าตั้งตาจะพัฒนาทีมสมัครเล่นอย่างเดียว แล้วก็เอาโครงการทีมสมัครเล่นเนี่ยเอามาแปะใส่ทีมชาติชุดใหญ่ คุณรู้ไหมครับว่าวิธีการคิดแบบนี้เนี่ย มันทำลายโครงสร้างฟุตบอลของไทยยังไง เพราะว่าการคิดแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเอาทีมสมัครเล่นในรุ่นยูต่างๆ ซึ่งเป็นข้อที่สองใน core mentality เนี่ยมาปะปนกับทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งต้องแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ major ของโลก ยกตัวอย่างเช่นชิงแชมป์เอเชียหรือชิงแชมป์โลก นี่เป็นสิ่งที่ผิดมหันต์โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างที่ผิด เอาขึ้นมาอีกก็พังไปอีก ห้าสิบ ปี และเวียดนามนะครับ มาเลและอินโดนีเซียจะแซงเราแบบทิ้งขาดเลย นี่คือปัญหาที่มันคาราคาซังที่เรามองเกมฟุตบอลในโลกนี้ในยุคนี้ไม่ออก เราเหมือนตาบอดคลำช้าง มันเหมือนปัญญาคุณจะไม่ถึงอะที่จะมาฟังสิ่งที่ผมพูด แต่ผมผมกลับเห็นแฟนบอลหรือว่าเพื่อนๆผมหลายคนที่เข้าใจแนวทางที่ผมพูดเนี่ยเขากลับมีปัญญาที่เขารับสิ่งที่เป็นเรื่องนะครับที่แปลกใหม่ที่เขาไม่เคยได้ยิน และเขานำไปพิจารณาต่อยอด จนบางคนเนี่ยคิดไปไกลกว่าผมแล้วก็มี เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะการเปิดทัศนคติไงครับ เราไม่เปิดทัศนคติ เราไม่ยอมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง continuity เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราย้ำคิดย้ำทำอยู่กับการพัฒนาเยาวชนภายในเราขึ้นสู่ทีมชาติ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ล้าหลังที่สุด และมันก็จะมาเกี่ยวพันท่านก็คิดไม่ออกว่าอ้าวถ้าไม่พัฒนาเยาวชนของเราแล้วจะเอาใครติดทีมชาติ จะไปดึงฝรั่งมังค่าดึงเด็กนอกประเทศมาได้ไง เราไม่ได้สร้างเขา เราจะไปชุบมือเปิบดึงมาได้ไง แล้วเราเวลาเราบอกเขาเขาจะเชื่อเราเหรอ นั่นคือการคิดแบบโง่ๆครับ ผมบอกแค่นี้แหละ ใครเขาใช้คุณมาสร้างทีมชาติชุดใหญ่ในลักษณะการพัฒนาครับ มีประเทศไหนในโลกก็ทำแบบนั้นกันนะ ญี่ปุ่นเวลาเขาปล่อยตัวนักเตะอย่างมิโตมะนะครับ นักเตะอย่างหลายๆคนที่เขาไปเล่นในยุโรปอ่ะ ปล่อยออกไปแล้วเนี่ย ใครล่ะครับ เขาไปฝึกซ้อมอยู่สโมสรไหน เขากลับมาด้วยความเป็นทีมชาติของเขาด้วยความเป็นญี่ปุ่นของเขา เขากลับมาด้วยเกียรตินะครับว่าเป็นทีมโปร มันไม่จำเป็นที่เขาต้องไปทรงอิทธิพลนะครับ ไปสั่งคูโบะได้ ไปสั่ง มินามิโนะได้ ไปสั่งมิโตมะได้ นะครับ มันถึงจะเรียกว่าคนยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยที่สามารถ นะครับ มีบุญมีคุณไปกำหนดชะตากรรมนักเตะในยุโรปเหล่านี้ได้ มันไม่จำเป็นครับ ทีมชาติไทยคือทีมคือทีมมันทรงเกียรติ ที่เราต้องใช้นักเตะไทยที่โปรไฟล์สูงสุดไม่ว่าเขาจะเกิดอยู่ที่ไหน เขาเป็นเด็กไทย เขาจะเล่นสโมสรไหน เขาต้องกลับมารับใช้ทีมชาติเพื่อจะสู้กับฝรั่งเศส สู้กับสเปนครับ และตอนนี้นักเตะที่เราพอจะสู้นะครับ นักเตะในยุโรปได้ เรามีครับ มีเยอะแยะเลย นิโคลัส มิเกลสัน จูดเบล เอราวัน กาเยซินวา แม็กเซส มีเยอะแยะ แต่เรากลับไปมองว่าเขาเป็นคนอื่น เป็นนักเตะเกรด B เกรดรอง เป็นนักเตะเบอร์สองของทีมชาติไทย แต่พอจะเป็นจะตายขึ้นมาเนี่ยทีมเยาวชนจะไปแพ้เขาในเอเชีย ก็จะไปเรียกเด็กยุโรปเหล่านี้มาติด ไม่ทำเอาเข้ามาทำลายอีก แต่พอทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย จะต้องไปสู้ในระดับโลกในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ ซึ่งชาวโลกเขามองทีมชาติไทยเนี่ย นะครับ เห็นชัดตาว่านี่คือทีมชาติไทยช้างศึกชุดใหญ่ เรากลับไปด้อยค่านักเตะในยุโรป ไม่ให้เข้าติด แล้วพยายามจะไปโปรโมทเด็กของตัวเองอ่ะอยู่ในประเทศไทยอ่ะ ฝีเท้าไม่ถึงขนาดไหนก็ดันก้นขึ้นมา เพื่อการพัฒนา คุณจะมาพัฒนาอะไรล่ะ ในทีมชาติชุดใหญ่อะ มันเลยเถิดแล้วนะครับ การที่เอาข้อที่ข้อที่สองกับข้อที่หนึ่งมาปนกันนะ มันเป็นการสับสนและมันเป็นการตกยุคสิ้นดีเลย ผมผมขอพูดเลยนะในคลิปนี้นะ ตอนนี้ทีมชาติไทยเราก้าวข้ามอาเซียนมาเรียบร้อยแล้วครับ จ่อถึงประตูจะเข้าไปในระดับเอเชีย top หรือเปล่า แต่พวกคุณโง่งมมงมโคงกันอยู่ที่ที่ข้างนอกเนี่ยไม่ยอมเดินเข้าไปในประตูนั้น ด้วยการไม่ยอมนักเตะเกรดสูงสุดของประเทศเนี่ยมาติดทีมชาติ และไปประคบประงมนะครับ ไปมางุ่มมางาหลา กับเด็กภายในประเทศ คิดฝันลมๆแล้งๆว่าอยากทรงอิทธิพลกับเด็กพวกนั้น อยากมีผลงาน อยากสร้างเด็กแบบแม็กไกเวอร์ นะครับไอ้คำว่าแม็กไกเวอร์นี่คืออะไรนะคุณต้องมีอายุหน่อยนะคุณไปลอง search คำว่าแม็กไกเวอร์ดูว่าแปลว่าอะไรนะ อยากเอาดาบไม้ไผ่เนี่ยไปสู้กับ เอ็ม สิบหก เขา อยากเอาเด็กภายในที่ยังไม่มี passion อะไรเลยเนี่ยไปสู้กับระดับเอเชีย และฝันว่าจะสามารถปั้นเด็กภายในด้วยมือของเราเนี่ยไปสู้กับชาวโลกเขาได้ นั่นมันเป็นเรื่องที่สิ้นคิดที่สุด และไม่ยอมไม่ยอมเลิกสิ้นคิดแบบนี้ด้วย เอาสิครับเอาโครงการคุณมาปูต่อหน้าผมเนี่ยแล้วรอเอาธรรมนูญฟุตบอลกับผมมาปูใส่กันดูว่าอันไหนมันของจริงกว่ากันนะ ผมมีนะในคอมพิวเตอร์ผมธรรมนูญฟุตบอลเนี่ย ที่ว่าด้วยเรื่อง continuity ที่ว่าด้วยเรื่องพีระมิดสองยอดและการพัฒนาเยาวชนในรูปแบบของโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ผมมีนะ ก็ลองดูสิครับว่าตัวไหนมัน real มันจริงกว่ากันนะ สามารถทำแล้วได้ผลดีกว่ากันนะ ดีกว่าเรามาฉุดกระชากลากถูทีมชาติไทยของเราฟุตบอลไทยของเราให้ตก ตกบ่อตกโคลนอยู่แบบเนี้ย แฟนบอลหลายคนนี่เขาไม่ได้โง่แล้วนะครับทั่วประเทศนะ เขาต้องการก้าวเดินไปข้างหน้าแล้ว แล้วณวันนี้นักเตะอย่างเอราวัณนักเตะอย่างไอเนียสคอกมานักเตะที่เขาอยู่ในยุโรปเนี่ย ไม่มีใครบ้านักเตะนอกหรอก แต่เขามีสิทธิ์จะเล่นทีมชาติไทยและคนที่บริหารทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องเอาเข้ามาติด เอาเข้ามาติดไม่ใช่ว่าจะชนะนะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยอุดมคติทางการทำทีมโปรข้อที่ข้อที่หนึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว และข้อที่สองในการพัฒนาเยาวชนในการมุ่งขึ้นสู่ ทีมลีกอาชีพ มันจะต้องเกิดขึ้นด้วย แต่ถ้าเรามาคิดนะครับแบบพีระมิดยอดเดี่ยวคิดกลับหลังคิดแบบผิดๆอยู่ด้วยการที่จะพยายามปั้นเด็กภายในของเราเนี่ย ขึ้นสู่ทีมชาติเราเห็นนักเตะที่เขาอยู่ในระดับท็อปลีกของยุโรปเนี่ยกลายเป็นนักเตะอันดับสองนักเตะเบอร์สองของทีมชาติไทยเนี่ย สิ่งเหล่านั้นนะครับมันคือความหายนะ มันคือการคิดที่ผิด ผมท้าอะไรคุณปั้นอีกร้อยปีนะ ผมท้าให้คุณปั้นเด็กภายในอีกร้อยปีโดยที่ไม่ใช้นักเตะโปรไฟล์สูงจากยุโรปเนี่ย อีกร้อยปีคุณก็ไม่มีทางได้ไปบอลโลกและไม่มีทางจะไปเทียบอะไรได้เลยกับยุโรปเขายิ่งจะจมทะเลลึกลงเรื่อยๆในขณะที่อินโดเวียดนามและประเทศอื่นๆเขาแซงหัวเราไป ต่อไปนี้นะถ้ายังคิดอยู่แบบนี้นะ ประเทศอย่างอินโดเวียดนามเนี่ยเขาจะทิ้งห่างเราเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีทิ้งห่างเราเมื่อสามสิบปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้ว เขาจะทิ้งไปแบบนั้นเลย นี่คือแนวคิดที่ไม่ยอมพัฒนา และที่แน่นอนครับผมบอกว่า ทุกคนในวงการฟุตบอลไทยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกูรูนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นคนรู้เรื่องบอลไทยต่างๆเนี่ย ต่างตาบอดกันหมดไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย ทุกคนมุ่งตรงไปสู่การผลิตเด็กพัฒนาเยาวชน ให้ต่อยอดขึ้นมาสู่ยูยี่สิบสามและขึ้นสู่ทีมชาติเพื่อเพื่อเพื่อที่ไปสู้กับชาวโลก นี่มันเป็นการคิดแบบวินาศสันตโลทั้งประเทศแล้วนะ นะครับ และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูดเพราะว่าผมชอบเด็กนอกเด็กยุโรปไม่ใช่ ผมมีเหตุผลร้อยร้อยสามร้อยหกสิบองศาทุกเรื่องเลยที่จะตอบเหตุผลทุกอย่าง ว่าทำไมต้องทำ core strategy สี่ข้อ และในในกฎในศีลในแต่ละข้อต้องมีข้อห้ามอะไรบ้าง และต้องทำโดยมีวินัยอย่างเคร่งครัด จะแพ้จะชนะอะไรก็ตามแต่ขอให้เรามีฟอร์มแบบนี้ในการทำทีมชาติ แล้วมันจะประสบความสำเร็จภายใน ห้า ปี สิบ ปี แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ เราจะโดนเพื่อนบ้านเราแซงหัวเราไปหมด และเราจะล้มเหลวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะตอนนี้ฟุตบอลมันเปลี่ยนยุค นี่มันจะเป็นความจำเป็นสำคัญมากกับฟุตบอลไทย ที่เราจะต้องเปิดหูเปิดตาดูได้แล้วว่าฟุตบอลทุกวันนี้มันต้องพัฒนาแบบไหน มันต้องเดินทางไปแบบไหน มันต้องให้ความเคารพระดับฟุตบอลของโลก เราต้องรู้แล้วนะครับว่าในในเอเชียของเราทีมระดับ top ห้า top สิบเขาอะเขาเล่นกันในคลาสบอลแบบยุโรปแล้ว ตอนนี้ทีมในในใน top สอง top สามของเราสามารถชนะทีมชั้นนำของยุโรปได้แล้ว ญี่ปุ่นเกาหลี เขาสามารถเอาชนะทีมในอเมริกาใต้และยุโรปได้แล้วครับ ในขณะที่เรายังลุ่มๆดอนๆยังจะมาพัฒนาเด็กขึ้นไปสู้เขา บางครั้งคุณอย่าไปเชื่อฟีฟ่าให้มากนะ บางครั้งคุณอย่าไปเชื่อชาติในอาหรับ เอ เอฟ ซี ให้มาก อย่าไปเชื่อฟีฟ่ากับ เอ เอฟ ซี ให้มากนะ เขาวางยาคุณก็ไม่รู้ คุณควรจะมีองค์ความรู้ภายในประเทศของตัวเองเนี่ย ในการที่จะใช้สมองก้าวไปสู่ระดับโลกระดับเอเชียให้ได้ ผมรู้ว่าเรื่องแบบนี้มันเข้าใจยาก ถ้าคุณไม่ใช้ปัญญาในอีกขั้นหนึ่งหรือทำใจสบายๆ มองด้วยสติปัญญาอย่างคุณจะไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลย แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ถ้าคุณยังไปเชื่อไอ้ฝรั่งโกหกเราเนี่ยนะครับ มาจัดเนชั่นลีกในเอเชียนะ คุณยังจะไปเชื่อฝรั่งบ้าๆที่จะเข้ามาพัฒนาเยาวชน ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ย เพื่อจะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ คุณเตรียมหายนะได้ทั้งชาติเลยสำหรับฟุตบอลไทย ผมบอกแค่นี้แหละครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลยไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาบเลยไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบเงินใครมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นฉีกกฎฉีกเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบอย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าคิดโบใบค่าที่เรามาตับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาหอนหอนไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบไปฟุต ฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปาโลกนักแต่สมัครเล่นชีกดชีเกนยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่ประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กาอย่าหอยหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์